อ่ะ ครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาทาง อำเภอเหล่าเสือโกกนะครับ พอดีผ่านมาเห็นวัดวัดป่า วัดป่านะครับ วัดป่าโนนจ่าหอมนะครับ เห็นสะดุดตาเป็นพระพุทธรูปหลายๆปางนะครับ ก็เลย ว่าจะเข้าไป เยี่ยมไปชมเบิ่งนะครับ ครับ พอแต่เข้ามาฮอดประตูวัด ก็เห็นเป็น ศาลาการประเรียนที่ก่อสร้าง แต่ยังบ่ทันเสร็จนะครับ นะ อืม ครับ ครับ เป็นพระ ปางต่างๆนะครับ เรียงรายกัน เต็มทั่วบริเวณไปเบิดนะครับ นี่ครับจะเป็นโซนด้านหน้าของวัดนะครับ สาธุ แล้วก็จะมีพระประธานนะครับ องค์ใหญ่ อยู่ในโบสถ์นะครับในในศาลานะ ครับโอ้ งามครับ แต่ว่าเรื่องความเงียบบ่ต้องพูดถึงนะครับเงียบมากนะครับเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันจักน้อยหนึ่ง ขออนุญาตเด้อผู้ข้าเอ้ย ครับ ก็เป็นอย่างที่แปลกๆนะครับ ครับ เยอะมากนะครับ เบิ่งแล้วจะมี ที่อยู่โซนด้านหน้านะครับที่เป็นพระปางต่างๆเนี่ยจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องค์ได้นะครับ ครับจะมีทางเดินเข้าไปข้างใน แต่ว่าก็คือสิบ่กล้าเข้าไปนะครับ ก็เบิ่งแต่โซนทางนอกเอา ครับโอ้สวยสดงดงามอีหลีครับ สาธุสาธุ ครับ สาธุหลวงพ่อ เป็นบุญตาอีหลีครับที่มา ได้พบได้พ้อ สำหรับอำเภอเหล่าเสือโก้กก็บ่ได้อยู่ไกลจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลสักเท่าใดนะครับผมแต่ว่าก็ วัดจะเป็นวัดป่านะครับมาผมดีมีโอกาสผ่านมา ก็ได้มาเจอ โอ้ยงามหลายครับ เป็นบุญตาอีหลีนะครับที่ได้มาพบมาพ้อ ครับ ครับ สวยงาม ครับผม เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะมีพระ อีกประธานอีกองค์จะอยู่สูงๆที่แนมเห็นนะครับ ก็จะมีพระองค์เล็กองค์น้อย เรียงรายเต็มบริเวณนะครับครับ โอ้ยงามคักพี่น้องงามคัก นี่ก็จะเป็นหน้า พระ ปางต่างๆนะครับแล้วก็จะมีทางเดินเข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยว เดินเข้าไปเบิ่งจักหน่อย สาธุสาธุ เป็นบุญตา ที่ได้มาพอมาเห็นนะครับ ครับจะเป็น ทางเดิน แล้วก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ว่าก็คือสิบกขึ้นไปนะครับ ครับจะมีบันไดขึ้นไป ครับ ถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้ มาเยี่ยมมาชมเบิงด้วยตนเองนะครับโอ้งามหลาย ครับเป็นวัดป่า บรรยากาศร่มรื่นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ เงียบมากนะครับเงียบสงบดีมาก อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกมุมนะครับผม ตรงนี้จะเป็นทางเดินเข้าไปน่าจะเป็น ส่วนข้างในที่ พระสงฆ์เพิ่น พำนักเพิ่น พักอยู่นะครับ แต่ว่าก็คือสิบ่กล้าเข้าไป ก็คือสิมาฮอดเพียงแค่ส่ำนี้นะครับ แต่ว่าข้างในนี่โอ้งามครับแต่ว่าบ่กล้า บ่กล้าที่จะเดินเข้าไป ครับครับ จะมีพญานาคนะครับ ครับ ขณะที่ตอนถ่ายวิดีโออยู่นี่ครับ ขนลุก ครับขนลุก ครับ ครับ จะมีพระ ปางต่างๆเรียงรายอยู่ตาม โคนไม้หรือว่า ตามศาลานะครับ ครับ โอ้ยอะไร ครับผม โอเค สวยงามครับ เป็นบุญที่ได้มีโอกาสได้เข้ามา ก่อนที่จะ <coughs> มาถ่ายนะครับก่อนที่จะได้มาถ่ายวิดีโอนี้ก็ได้ ไปกราบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำนะครับประจำวัด กราบแล้วก็จังได้มาถ่ายนะครับผม เป็นบุญตาที่ได้มาพบมาพอนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมได้ผ่านมาทางนี้ได้มาพอมาเห็นความสวยงามสิ่งมหัศจรรย์ที่ เพิ่นได้สร้างไว้นะครับเป็น วัด ว่าอารามหรือว่าอิหยังก็สร้างนะครับ ได้เห็นแล้วก็สะออนน้ำเพิ่นเพิ่นสร้าง ครับ ก็ได้มากราบสักการะครับ สวยงามครับ โอเคครับอ่ะ เดิน ทางออกทางนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกองค์นะครับ อีกองค์หนึ่งเป็นสีเงินนะครับ สวยงามครับ อยู่ด้านหลังนะครับครับ <coughs> อ่ะครับ โอ้งามหลายครับ งามหลาย สาธุ สาธุอ่ะโอเคครับผมอ่ะครับเป็นทางออกแล้วก็ติดกับถนนนะครับ ติดถนน แต่ว่าจะเป็นวัดป่า แต่ว่าอยู่ติดถนน แต่ว่าเงียบครับ เงียบสงบครับนะครับ เป็นทางออกนะครับ งามหลายครับ งามหลายครับ ครับผมวันนี้ก็สิได้กลับออกไปนะครับผมเบิ่งหากสนใจหรือว่าอยากจะมาเที่ยวชมนะครับ อยากมากราบสักการะขอพรนะครับ เพิ่นเพิ่นก็เปิดให้เขามาอยู่นะครับ ครับผมชื่อวัดเพิ่นวัดป่าโนนจ่าหอมนะครับ ตั้งอยู่เขตอำเภอเหล่าเสือโกกจังหวัดอุบลนะครับผมขอเชิญชวนนะครับ ให้สายบุญนะครับ มาเบิ่งมาชมด้วยตาตัวตนเองนะครับ ว่าสิสวยงามส่ำใดนะครับอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปซ้ำนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมไปละครับสวัสดีครับ